สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโลกแห่งใหม่ใน mod หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า ในตอนที่ สิบห้า กันต่อนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะออกไปสำรวจทะเลกันต่อนะคะ และจะไปเจอกับอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยดีกว่าจ้าทาดา มาแล้วจ้า และนี่ก็คือกบแพ็กแมนที่เราเลี้ยงไว้ตั้งแต่มันยังเป็นลูกอ๊อดอยู่เลยเนาะ ตอนนี้มันก็โตแล้วแหละ กลายเป็นกบแพ็กแมนเต็มวัยแล้วนะ
โอ้ว้าวเต็มเลยเต็มอ่างดูดิอยู่กับน้องปูด้วย
น้องอยู่กับปู
<laughs> น่ารักเชียว
น้องอยู่กับปูก้ามดาบ ให้กว่าจะจับมาได้นี่แบบว่าก็ใช้เวลาพอสมควรนะเนี่ย แล้วก็นี่ก็จะเป็นตู้ปลาอควาเรียมของเราค่ะ วันนี้นะคะจะออกไปสำรวจทะเลกัน เพราะว่าเราต้องการไปดูสมบัติใต้ท้องทะเลนะคะ
อ่ะอ้ำดูนู่นนี่เรือใครล่มอยู่กลางทะเลก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวนั่นไงเรือพี่เคนเปล่า
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs>
<laughs> พี่เคนยังอยู่ดีนะเอ้ยเราเข้าไปด้วยดีป่ะ
ปลาพี่เคนกลางเรือเลย
อาจจะมีสมบัติอะไรก็ได้นะ
ลองไปสำรวจดูวันนี้นะคะ ก็จะออกแบบว่าไม่ไกลบ้านสักเท่าไหร่เนาะ เราก็จะออกไปสำรวจซากเรือแถวๆนี้กันก่อนนะคะ
เพราะว่าเราพายข้ามไปหลายรอบแล้วดิ <laughs> ไม่ได้แวะดูสักทีอ่ะ
<laughs> เฮ้ยพี่เกมมันอยู่สองคนเนี่ยทำไมกลางเรือใหญ่จุง
อ่าเผื่อพาเพื่อนกลับมาด้วยไง
<laughs> อ๋อเผื่อแบบว่าจะเจอสัตว์อะไรใช่เปล่า
ไปเลยกระดึบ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 
เฮ้ยมันก็ต้องเจอสัตว์น้ำดิ
นี่ไงถึงแล้วอุ้ยซากเรือร้างจะมีผีอยู่ไหมอ่ะ
เฮ้ย เผื่อจะมีเพชรทองพลอยไง
ลองดูดีลองดูดี
เอ้ยมีอย่างมากมันต้องซอมบี้น้ำดิ <laughs> แต่ว่าแถวเนี้ยยังไม่เห็นซอมบี้น้ำเลยนะ เดี๋ยวไปสำรวจด้านบนก่อน ด้านบนอาจมีสมบัติให้เราเก็บก็ได้เนาะ เอาวันนี้เราต้องการแผนที่ค่ะ แผนที่ที่จะพาเราเนี่ยไปหาสมบัติใต้ท้องทะเลเนาะ
เป็นไงบ้างมีปะ
ไม่มีอะไรบอย <laughs> เฮ้ยใต้ท้องเรือมันยังมีอยู่
อู้เกลือ หาชีวิตจะมีความหวัง
นี่ไง มีประตูเปิดให้ด้วย
ไปดูดีดูดีมีปะ
<laughs> เดี๋ยวขอดูกันนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเฮ้ยเจอแล้วพี่เคนแผนที่
หาลัคกี้
เดี๋ยวเราจะไปตามแผนที่กันเนาะ
โอ้ว้าว
อ่ะพี่เคนเราได้แผนที่ละ
ไปไปไปดูกันดีมีอะไรป่ะนะ
ลองไปสักหนึ่งที่ดูก่อนเนาะว่ามันมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะ
ขอบอกเลยว่าดวงอ้อมเกลือแน่ๆ
เกลืออีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่เอาเกลือเอาน้ำปลาได้เปล่า
น้ำตาลมั้งได้ไหม
<laughs> ขอเกลือฮิรามายันนะ
<laughs> ไปทางไหนอะบอกด้วย
ออมแล้วก็นะ มันต้องตรงไปนิดนึง เฉียงขวานิดนึง
ทางนั้นเหรอ
เออ แล้วก็เฉียงซ้าย
กำลังไปกำลังไปได้ยังได้ยัง
แล้วกลับหลังหัน แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง
อ่ะเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แล้วเราจะถึงไหมวันนี้
แล้วก็ไปข้างซ้าย แล้วไปข้างขวา <laughs> ตรงไปตรงไป เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวใช่ใช่ข้างหน้านั่นแหละใกล้จะถึงแล้ว
ทางหน้าใช่ปะ โอเคถึงแล้วบอกด้วยนะ
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียว อ๋อ มันก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยจะชนแล้วจะชนแล้วใช่ทางนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ย ข้างล่างมันมีปะการังเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงถึงแล้วพี่เคน
อ่ะเอียดโคม
นี่แหละ มันอยู่ตรงหาดทรายนี่แหละ มันต้องซ่อนอยู่แถวนี้แน่เลยอ่ะ มันต้องมีสมบัติลับอยู่ที่นี่
ไหนลองดูดี
หวังว่าจะเจอของดีๆมั้งเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวกันนะ เขาขอเดินหาพิกัดก่อน อ๋อ พิกัดมันบอกว่าอยู่ตรงนี้ เนี่ยแหละ แถวนี้นี่แหละ
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง แถวเนี้ย
อะไรกันไม่อยู่ในน้ำมาอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ มันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ไหนดูดิแกงพี่เคนมะเนี่ย
ขุดเลยขุดเลย มีเป้ามีเป้าอืมตรงนั้นก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่น่ามี
ไหนอ่ะโอ้มีแต่ทรายอ่ะอู
ตรงนู้นก็ไม่มี เฮ้ย มันอยู่อีกด้านนึงเปล่าขุดอีกทางนึงดิ
อีกด้านเหรอตรงนี้เหรอ
ขุดรอบๆดู เจอเป้าเจอเป้า
ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เอาไม่มีหรอ เฮ้ยนั่นไงเจอกล่องแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว ว้าว
เอ้ยขุดเลยขุดเลยไหนขอดูดิ
นึกว่าจะแกล้งพี่เคนซะแล้ว
เฮ้ยมีหัวใจแห่งท้องทะเลเนี่ยแล้วก็ได้ดาบใหม่ด้วย
โอ้สุดยอด
โอ้ Aqua Splash
ดาบอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ
น่าจะคล้ายๆกับดาบน้ำเนาะโอเคเราจะเก็บไปทั้งกล่องดีกว่านะเอาละพี่เคนที่เหลือช่วยเก็บด้วยนะ
อ่าโอเคอุ้ยมีหัวใจแห่งท้องทะเลด้วย
อย่าหายนะ <laughs> ถึงไม่เจอเพชรก็ยังดีนะเจออย่างอื่นก็ยังดีนะเนาะ
โอ้โหอ้อมดาบอะไรมันใหญ่กันนะลอยด้วย
<laughs> เฮ้ยมาลอยนิดเดียวเองเหรอ
ลอยนิดนึงอ่ะลอยแล้ว
<laughs> โอ้แต่ดาบใหญ่มากเลยนะพี่เคนดูดิ
อุ้ยนั่นมันดาบหรือมันพายกันแน่อ้อม
<laughs> อะไรดิอุ้ยดาบหรือพัดเนี่ยทำไมมาถึงได้ใหญ่โตอย่างนี้ป้าพี่เคนออกเดินทางกันต่อดีกว่า
ฮ่าไปเดี๋ยวเวลาไปเอาไปเตือนภัยกันต่อแล้วไหนดูดิเราจะเจอสมบัติอะไรอีกไหมนะไปเลยไปเลยจ้าฮู้
โอเคเราก็จะออกเดินทางกันต่ออีกนิดหน่อยนะคะ
ไหนอะซากเรือไม่เห็นมีอีกเลยแถวนี้
เขาบอกว่าใต้ทะเลนี่มีฉลามด้วยนะ
เออจริงดิถ้าเจอฉลามนะโยนอ้อมเป็นคนแรกเลยนะ
แล้วค่ะพี่เคน โอเคเอาแถวนี้นี่ค่ะพี่เคน
เอ๊ะข้างหน้าได้อะไรอ่ะเอ้ยอะไรเป็นแพเลยอ้อม
เอ้ย แต่แต่แต่มันแหลกมันแหลก <laughs> มอดมันเยอะ
โอ้โหอะไรนะกองทัพเอสลอโต
โอ้โห พี่เคน น้องสลาแมนเดอร์น้ำ
โอ้ว้าวเต็มเลยดูดิเขามาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้น้องว่ายไม่ไหวแล้วน้องแหลกมาก <laughs> พี่เคนจับใส่ถังกลับบ้านไปเลย
โอ้อย่างเยอะเลย ดุกดุยดุกดุยเต็มเลยดูดิมีสีฟ้าด้วย
โอ้เขาชอบสีเหลืองสีเหลืองสีน้ำตาล
โอ้โหเต็มเลย
สีฟ้าอ่อนก็มีเขาชอบสีฟ้าอ่อนน่ะนี่ไงพี่เคน
ในหนึ่งจุดสิบเจ็ดนี่มันหายากมากเลยนะเนี่ยไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
อืมมันต้องไปแถบแถบทะเลมั้ง
หาสีฟ้าเหรอนี่ไง
อืมมันเป็นตัวแรงไงสีฟ้า
แปลว่าน่าจะมืดนะ
ตัวแรงสีฟ้าค่อนข้างจะหายากนิดนึงเนาะ
โอ้มุกไปเคนเหงาเลย
<laughs> อันน่าตักไปเลย
หิวเหรอกินสีฟ้าสีนี่เล่นเองก็ได้
<laughs>
นี่ไงได้แล้ว
สีน้ำตาลก็สวยนะ
โอ้ว้าวนี่ไงดูสิตักแล้วก็เป็นถังสีชมพูเนาะ
เขาชอบสีน้ำตาลมากกว่านะโอ้ยดูดิน้องกำลังกินปลาอยู่เลยอะ
ไปอ้อมเอาไปใส่ตู้ปลาที่บ้านกันดีกว่า
โอเคพี่เคนไปแค่ตัวเดียวเองเหรอ
เดี๋ยวดิตักเพิ่มแป๊บตักเพิ่มแป๊บ
เอาไปหลายๆตัวหน่อยดิเฮ้ยพี่เคนเขาเจอปราสาทน่ะปราสาทใต้น้ำ
ฮะ ปราสาทอะไรอะแถวนี้มีปราสาทได้ไงอะ
อาจจะมี Elder Guardian ก็ได้นะพวก Guardian น่ะอะไรไปแล้วพี่เคนอย่าลืมกินยาหายใจใต้น้ำด้วยนะ
ไหนลองดูดี
อ่าเดี๋ยวกันนะเราจะต้องกินยาก่อนเพื่อความปลอดภัย
เอ๋หน้าตามันแปลกๆนะอ้อมมันไม่เห็นเหมือน Ender Guardian เลยอะ
ยาหายใจใต้น้ำแล้วก็ยา night vision หรอเออเขาก็ว่างั้นละตึกมันไม่เหมือนนะอาคารไม่ค่อยเหมือนเลยอะ
ไหนลองเข้าไปดูดี
เราไปสำรวจดีกว่าเนาะเผื่อจะเจอสมบัติ <laughs> งกอีกละเฮ้ยตัวอะไรอะพี่เคนดำๆอะ
ทำไมมันสี่เหลี่ยมขนาดนั้นน่ะ ว้า เออมาทางนี้ละอ้อมหน้าตาอย่างกับเวนอมแน่
เอ้ยมันเวลนอมหรือเปล่าอะ
เออระวังระวังระวังดุปะเนี่ย
เฮ้ยมันคือเวลนอมใต้น้ำปะเนี่ยเฮ้ยมันตีเอาตีเอา
นี่แน่เดี๋ยวเจอค้อนทอหน่อย
อ๋อเฮ้ยมันตีเขาใหญ่เลยอะ
นี่นะนี่แน่โอ้เดี๋ยวก่อนเลือดเท่าไหร่กันเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นทหารเฝ้าแถวนี้หรอ
ค้อนที่ damage ยี่ห้านะนี่เลย
มันตายแล้วเดี๋ยวดูดิมัน drop อะไรเฮ้ยมัน drop ของ aqua crystal เหรออ๋อ
ฮ่าของใหม่เอาไป craft ดาบได้นี่นะ
ใช่เอาไปค้าเป็นดาบได้
โอ้ดีเลยเก็บไว้เก็บไว้
โอ้ดูน้องดิน้องนิ่งสงั่นเลยอ่ะน้อง stun โอเคเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ
เอ๊ะเจ้าตัวเมื่อกี้มันออกมาจากทางนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่น่าจะใช่นะมันน่าอยู่ตามใต้ท้องทะเลนี่แหละ
แต่ลองดูดีน่าสงสัยอ่ะ
แต่ว่าไอตัวข้างในอะดิมันจะมีอะไรอ่ะ
ไม่แน่นะอ้อมในนี้อาจจะมีขุมทรัพย์ล้ำค่าอยู่ก็ได้นะ
เอ่อทางเข้าอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อหอนี่ทางเข้าเหรอเนี่ย
โอ้โหอย่างเยอะเลยอ้อมเดี๋ยวแล้วเข้าไงเนี่ย
ซอมบี้น้ำใส่เกาะ
อ้าเข้าทางไหนอ่ะ
โหมีกรง spawn อยู่แถวนี้นี่นะถึงว่ามันมันชุกชุมจังเลย
อ้อมเข้าไปได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรมันเลือดน้อยทางนี้พี่เคนมีประตูอยู่ข้างหน้าโอ้ต้องทำลายกรง spawn ก่อนปะเนี่ย
เห็นแล้วประตูแต่มันเข้าไม่ได้นี่นะ
หาทางเข้าดิเดี๋ยวเขาทำลายกรง spawn ก่อนมันเยอะเกิน
เดี๋ยวเจาะแป๊บเจาะแป๊บเจาะแล้วกัน
โอ้เยอะเกินเยอะเกิน
ฮ่าฮ่ามาแล้ว
ต้องดูในกล่องดิเฮ้ยในกล่องไม่เห็นจะมีของแบบว่าพวกเพชรทองพลอยเลยอะเฮ้ยแต่ว่ามี prismarine chest อยู่ด้วยเนาะ
โอเคมาเดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวฝากพี่เคนเก็บทีนะเดี๋ยวเขาไปดูชั้นหนึ่งก่อนเฮ้ยตึกมันออกจากสูงมันต้องมีหลายชั้นดิเฮ้ยซอมบี้น้ำถือขวาน
กล่องนี้เหรอ เป็นไงข้างล่างเป็นไงมั่ง
<laughs> โอ้ถือขวานสองมือเลยอ่ะนายไม่ถือตีศูนย์แล้วเหรอ
โอ้โหนี่มันซอมบี้อะไรกันนี่
<laughs> เอ้ยพี่เคนมันมีเยอะแถวนี้ทำลายกรง spawn มันก่อน
โอ้ยกงสบายมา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 แล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรพวกนี้มันเลือดน้อยเดี๋ยวเราต้องดูของในกล่องนี้เผื่อว่าจะมีสมบัติอยู่บ้างเอ้ยมีแต่สาหร่ายกับเหล็กอะ
ดีแล้ว
<laughs> ได้ไม่คิดจะเก็บเพชรบ้างเลยเหรอ
นู้นตรงนู้นก็มีกล่องน่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกกล่องกันเนาะเฮ้ยไม่มี prismarine chest กับ emerald โอเคพี่เคนอย่างไรก็ยังดีนะเนี่ยเพราะว่าเราต้องการ
โอ้ยสุดยอด
prismarine chest มันสามารถเราไป craft ของได้เอ้ยเดี๋ยวเขาเข้าไปดูชั้นอื่นก่อนมันต้องมีชั้นอื่นอีกดิโอ้โหเพียบเลย
อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวงานปาร์ตี้ใครเนี่ยโอ้
<laughs> โอ้โหกรง spawn ต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย
ใครนัดมาโอ้เต็มเลย
ไอ้ซอมบี้น้ำใส่ชุดเกราะโอ้โหถือดาบสองมือด้วย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ย นี่นะนี่นะเจอค้อนหน่อยเจอค้อนหน่อยอืม
มันเยอะไปป่ะเนี่ยเฮ้ยเราต้องรีบทำลายกรง spawn ก่อน
แต่จริงก็มาดิ
อ๋อเฮ้ยนี่มันก็มีแต่เหล็กเนี่ยกับสาหร่ายเนี่ย <laughs> ยังไม่เจอของดีๆเลยอ่ะ
น่าดิไม่เห็นมีของเลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องไปดูชั้นอื่นต่อมันต้องมีชั้นอื่นอีกดีเฮ้ยนี่ไงพี่เคนเฮ้ย
อันนี้ไงล่ะโอ้ยมาจากไหนกันเต็มเลย
โอ้ ย อ๋อซอมบี้น้ำที่เป็นทหารเหรอเป็นอัศวินเหรอ
นี่เลยอืม
เฮ้ยมีโล่ด้วยอ่ะ
เหนียวเหนียวนี่แน่
ระวังนะพี่เคนเลือดมันเยอะกว่าตัวที่แล้วโอ้เลือดก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีโล่ด้วยนะของแสนมันจะโหดกว่า
ใช่มันต้องโหดกว่าดีเอ้ยต้องทำลายกรง spawn ของพี่เคน
ได้เลยทำลายแผล
อย่าเก็บเอาไว้พี่เคนเดี๋ยวเราไม่รอด
ไหวอ้อมมันเยอะนะน่ะโอ้โห
โอ้โห ดูดิมีตั้งหลายตัวน่ะ
โอ้อ้าวไปแล้วโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมารีเลือดก่อนรีเลือดก่อน
โดนลุมโดนลุมช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วยครับ
อ๋อมันตามขึ้นมาแล้วเฮ้ย
โอ้โหอ้อมช่วยด้วยจะตายแล้ว
เอ้ยทางนี้ก็ยุ่งเหมือนกันทางนี้ก็ไม่ว่าง
โอ้โห เยอะเยอะเกิน
เอ้ยต้องรีบลงข้างล่างก่อนละจ้า
โอ้โห
เฮ้ยเราไปทำลายกรง spawn มันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครปาร์ตี้ศูนย์ใส่พี่เคนเนี่ยโอ้ย
โอ้โหพี่เคนมันมีบอสโอ้ดาวลอดเฮ้ยเป็นบอสนี่นะ
โอ้โหนั่นไงเจอแล้วต้นตอน่ะ
เฮ้ยมันใส่ชุดเกราะด้วยอ่ะโห enchant ทั้งตัวเลย
อืมลุมเลยอ้อมต้องลุม
อ๋อตีศูนย์มันก็ enchant
เดี๋ยวพี่เคนไปช่วยรอแป๊บ
ไว้น่ารอดนะเนี่ยเฮ้ยพี่เคนมันใส่เกราะสะท้อนด้วยอ่ะ
โอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนั้น
เอ้ยลูกน้องก็เพียบ
ไอ้พวกนี้มันก็เกิดมาไม่เลิกเลยอ่ะ
ต้องทำลายกรง spawn มันก่อนเดี๋ยวเขาจัดการบอสก่อน
อือ เหนียวเหนียว
หรือว่ามันจะ drop ของดีๆให้เราใช่เปล่า เฮ้ยหน้าตาแปลกๆอะเนี่ยเฮ้ยพี่เคนกองทัพซอมบี้น้ำ
โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้ง
อ๋อเป็นที่อยู่ของพวกซอมบี้น้ำที่นี่นี่เองอ่ะ แต่ว่ามีหลายพวกนะเนี่ยดูดิ
โอ้ยิ่งพี่เคนตีมันแรงอะมันตีสะท้อนใส่พี่เคนแรงคืนนะโอ้โห
เอ้ย drop ของมา drop ของมาเดี๋ยวนี้
เกินไป
ขอตีศูนย์ขอตีศูนย์ <laughs> ไอ้ฉันไม่ให้หรอกอยากได้เข้ามาเองแด้เฮ้ยเดี๋ยวทำลายกรง spawn ของพวกนายก่อนนะพวกนายมันจะเยอะเกินไปแล้วไอ้พี่เคนระวังนะไอ้พวกนี้มันโจมตีแรงเลือดมันเยอะด้วยล่ะ
ลุยเลยลุยเลย
เออมันเป็นบอสที่เลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไหวเป้าไหวเป้าคอนทออ่ะ
ต้องลุมแล้วต้องลุมแล้ว
เดี๋ยวเขาช่วยลมเดี๋ยวเขาช่วยลม
เฮ้ยอยากได้ฉมวกมันจังเลยอะ
อ๋อตีศูนย์มันเหรอเฮ้ยได้แน่นอนพี่เคนถ้าเราฆ่ามันได้นะ
เฮ้ยมันจะ drop เหรอปกติไม่เห็นมันจะ drop เลยอะ
เฮ้ยมันต้องลองดิเฮ้ยนี่มันก็ drop อยู่นะดูดิเห็นปะเฮ้ยมัน drop พวกดาบอ่ะเฮ้ยเราไม่ต้องเอาไป craft แล้วอ่ะเอ้ยพี่เคนระวังระวัง
โอ้แต่ชุดเกราะมันโกงเกิน
เฮ้ยพี่เคนเรียบร้อยได้ของมาแล้ว
ใหญ่ชโย
บอสตายแล้วพี่เคน
โอ้อะไรหล่นเต็มเลยอะ
เฮ้ยของมันก็ให้เยอะอยู่เนาะเฮ้ยดูดิมันได้ดาบ Aqua Sword ด้วยล่ะ
โอ้โหโชคดีจุง
ไอเอาไปซ่อมได้พี่เคน เฮ้ยดีอ่ะดีดีดีนานๆจะ drop ของดีๆสักทีเนี่ยของแปลกๆใหม่ๆเนี่ยของแบบเก่าๆมันก็ซ้ำซากจำเจใช่เปล่าพี่เคนขอยาหน่อยดี
ตรงนี้มีเกราะด้วยอ้ำ ฮะยาเหรอยาหมดแล้วเหรอเดี๋ยวได้โยนแป๊บ
อืม ใช่มันจะหมดอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยแล้วเขาจะหมดอากาศหายใจแล้วไหนไหนไหน
โยนไปให้แล้ว นู้นไงอยู่ทางนู้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะไปเก็บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าเขาต้องรีบกินยาก่อนพี่เคนอ่าโอเคเรียบร้อยแต่ยาหายใจใต้น้ำมาละรอดตายแล้วเรา
นู้นนู่นอยู่ทางนู้น
เอ้ยนี่ไงนี่ไงพี่เคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันมีน้ำเปล่าด้วยต้องทิ้งน้ำเปล่าไว้ก่อนนะ
แล้วก็นี่เอ้าชุดเกราะอยู่ทางนี้นี่เต็มเลยช่องพี่เคนเต็มแล้วอ่ะ
โอ้ยมันทิ้งของไว้ให้เฮ้ยพี่เคนดูดิเราได้หัวบอสซอมบี้น้ำมาด้วยอ่ะ
โอ้สุดยอดเดี๋ยวต้องมาใส่บ้างกันเนี่ย
เอาไปตกแต่งที่บ้านดูนะ เฮ้ยมันก็น่ารักดีนะเนี่ยของแปลกดีโอเคเก็บไว้ก่อนโอเคพี่เคนเราต้องหาทางออกกันแล้วล่ะเราอยู่นานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวยาเราหมดยาเรายิ่งมีน้อยๆอยู่ตอนเนี้ย
ไปปิกบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยจะกลับเลยเหรอ
กลับเลยดิอูของเต็มเลยอ้าวเต็มเลย
กลับไปเก็บของที่บ้านก่อนเนาะ
ดูดิมันลงมาแล้วโอ้อย่างเยอะ
เอ้ยมันเกิดอ่ะมันยังมีกรง spawn อยู่นี่นะ
โอ้ไม่
เฮ้ยระวังระวังพี่เคนมันอยู่แถวนี้นี่แหละเฮ้ยเราต้องระวังนะเนี่ยเดี๋ยวยาหมดเฮ้ยเขาก็จะตาย เฮ้ยดีนะเนี่ยมีแอปเปิลทองอ่ะ
อดทนไว้อ้าวมันนิดเดียวเราจะได้กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนดีกว่า
โอ้โห ไม่นิดแล้ว
เฮ้ยมีกรง spawn อยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวมาทำรายการบอสพวกเองตายไปแล้ว
พี่เคนเราต้องรีบไปแล้ว
โอ้โหไม่ธรรมดา
มันเกิดรัวๆเห็นปะเนี่ย
อือหือเกินไป
หาทางออกก่อนเร็วเราต้องรีบหาทางออกนะอ๋ออีกก่อนหาทางออกตรงไหนดีแล้วเนี่ย
นู่นไงข้างบนข้างบนมาเร็วเอามาเร็วอ้ามันตามพี่เคนมาแล้ว
มันตามไม่เลิกเลยอ่ะ ไปด้วยไปด้วยรอด้วยรอเขาด้วย
มาเลยมาเลยเจาะทางไว้ให้แล้ว
<laughs> รอเขาด้วย <laughs> อ่ะลองออกรอดตัวไปนะเราเนี่ย
ฮ่ายาฮู
อ๋อมันตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าพวกบอสเนี่ย
ลาก่อนเจ้าพวกซอมบี้บ้าบือ
มาคิดว่าซอมบี้น้ำเนี่ยถ้าแบบว่าใส่ mod เข้าไปมันก็จะโหดไปอีกแบบเหมือนกันเหมือนกันนะเนี่ย
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยกลับเลยเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วอ่ะพี่เคนอ่าค่ำจนได้เห็นเป้าเนี่ยโอเคเราก็ได้แบบว่าพวกชุดเกราะของบอสนะคะซอมบี้ใต้น้ำมาแล้วก็ได้ดาบใหม่มาค่ะแล้วก็ได้นี่เลยค่ะตรีศูนย์ค่ะที่ enchant มาแล้วเต็มที่เอ้ยดีนะเนี่ยเอ้ยได้ของดีอ่ะ
โอ้โห ยังโหดเลยเมื่อกี้มันพาพี่เคนเอาพาพี่เคนเอาอ่ะ
<laughs> เอ้ยเราเก็บไปใช้ดีกว่าพี่เคนใช้เกิดประโยชน์
นี่ต้องไปลองต้องไปลอง ลองกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่กับเราพี่เคนนะ
<laughs> เราต้องไปลองของใช่เปล่า <laughs> เอ้ยไม่ลองกับพี่เคนหรอกไม่ค่อยเห็นผลน่ะ
ว้า
พี่เคนด้านนะ
ไม่เชื่อหรอกอ้อมชอบปลาใส่พี่เคนชี้
<laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนเนาะแล้วไปเจอกันที่บ้านนะ เฮ้ยเราไปที่อื่นกันต่อดีเปล่า
นี่นี่อ้อมมันก่อนนะพี่เคนเจออะที่ปราสาทหน้าบ้านเราอะดิอยู่ดีๆมันก็มีโพรงอะไรไม่รู้เริ่มเลยอะไม่รู้เป็นเพราะเราใส่มอนเข้าไปเปล่าอะ
อ๋อปราสาททรายใช่ปะคิดเหมือนเขาเลยอ่ะ
ใช่แล้วลองลงไปดูดิ
เขาก็เห็นเหมือนกันพี่เคนมันจะเป็นโพรงลึกลงไปอ่ะเป็นโพรงลึกๆอ่ะ
มันใหญ่ไม่ธรรมดาเลยนะ
อ๋อมันจะคล้ายๆกับเป็นถ้ำ dark อ่ะถ้ำลึก dark อ่ะแบบว่าเป็นถ้ำมืดดำอ่ะมันก็จะอยู่ลึกหน่อยนะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆลงไปใช่เปล่าเพราะว่ามันอยู่ลึกมากๆเลยอ่ะ
อือหือดูดิโอ้โห
มันลึกไม่พอนะมันยังมืดมิดอีกต่างหาก
เฮ้ยมันมีปีศาจหนอนยักษ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นเอ้ยอย่างเก่งก็มีพวกซอมบี้อะนะหรือว่าพวก creeper นั่นแหละโอเคเผื่อว่าจะเจอแร่ใหม่ๆใช่ปะเราแบบว่าจะลงไปสำรวจดูนะคะเผื่อว่าเราจะเจอแร่ใหม่ๆกันนะทุกคนโอเคค่อยๆลงมานะพี่เคน
อ้าไว้อะอ้อมนี่แน่ฮ่าฮ่า
<laughs> เอาทำนั่งร้านมันจะกระโดดลงมาอีก <laughs> เอาลองไปหาดูแถวนี้แถวนี้โหข้างล่างมีโพรงลึกอีกแล้ว
มันมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะปกติถ้ามันไม่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เราต้องลองลงไปดูไม่ลองไม่รู้
ลองดูดี ไม่ดูไม่เห็น
ตามไปดู <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงทำนั่งร้านไว้ก่อนจะได้ปีนขึ้นง่ายๆนะเวลากลับนะเอ้ย
ไปไปทางนี้ไปทางนี้
ทางนี้ทางนี้
อ้าว <laughs> ทางไหนแน่เนี่ย
อยากลองไปดูทางนี้นี่เอ้ยแถวนี้ละแวกนี้ไม่มีทางไปต่อ
ฮะอุ้ยมีอุโมงค์เล็กด้วยเหรออืมน่าสงสัยเนี่ย
ตามน้ำไป อ๋อนี่มันจะเป็นป่าโกเบอรี่ใช่เปล่าแถวเนี้ย
โอ้โหนี่เป็นอะไรหินงอกหินย้อยเต็มเลย
อ๋อ มันเป็น dark นะเนี่ยพวกถ้ำ dark อะมันจะลึกอะใช่มันลึกลงไปได้อีกอะ
หาลงไปเหรอ อ้านี่ไม่ที่ไหนกันเลยเนี่
อ๋อเราลงมาถึงลาวาแล้วพี่เคน
ย โอ้ดูดิหินเต็มเลย
อ๋อหินงอกหินย้อยเต็มเลยอ่ะเฮ้ยข้างหน้าเห็นอะไรแวบๆอ่ะ
อุ้ยลาวาด้วยอ่ะ
เห็นอะไรแวบๆปะข้างหน้า
อะไรเหรออันนี้เอามาถังน้ำไปนี่เลยดีนะเอามาด้วยอ่ะ
มันเป็นหยึกยือหยึกยืออยู่ข้างหน้าเห็นปะ <laughs> ไม่ใช่สาหร่ายทะเลมันไปอยู่แถวนี้ได้ไงหรอ
ฮะสาหร่ายทะเลเหรอ
<laughs> มันต้องเป็นของแปลกใหม่ที่จะเข้ามา หนึ่งจุดสิบเจ็ด แน่ๆเลยอ่ะแต่ว่ามันยังไม่เข้ามาไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่าเนาะ
อุ้ยไปดูดี อยากเห็นจุงเบย
เอ้ยก่อนอื่นสำรวจแถวนี้ก่อนมีตัวอะไรปะเนี่ยเอ้ยพี่เคนเขาเจอเพชร
ฮะไดมอนด์เหร้อ
โอ แม่เจ้าป๊าบเจอเพชรแล้ว <laughs> เพชรมันชอบอยู่แถวลาวาใช่ไหมปกติเพชรมันก็หายากนะเนี่ยโอ้
โอ้ว้าว โอ้ยสุดยอด ไปเร็วไปเร็ว
โชคดีเนี่ยเจอเพชรแล้วอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอตอกกลับไปหน่อยนะแบบว่ามันอดใจไม่ไหวอ่ะพอเห็นแล้วมันก็อยากจะตอกใช่เปล่า
โอ้ดีสีใหม่ด้วยเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีฟาร์มแพนด้าก็ตามนะ
<laughs> ก็ยังจะอยากได้อยู่นะ
ของมันอยู่คู่กัน
ใช่ของมันต้องไปด้วยกัน <laughs> เอ้ยก็ได้มาหลายเม็ดเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะพี่เคนเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า
ไปไปเอาสาหร่ายทะเลกันดีกว่า
ไม่ใช่สาหร่ายทะเล
เฮ้ยอ้อมมันมีอะไรมีขาวๆด้วยทางนู้นอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เออพี่เคนว้า
อ้าโอ้มาแล้วอ้อมถอยถอย
เฮ้ย monster monster
ไปแล้ว
Warden Warden
ตัวยังใหญ่เลย
ใช่เจ้าตัว Warden
ตัวใครตัวมาแล้วครับ
โหวิ่งอย่างว่องเลยอ่ะ
อ้อมแล้วตัวนี้ไงที่มันตีสองทีตายอ่ะ
ใช่มันตีสองทีตายนะระวังระวังเฮ้ยมันติดหิน
โอ้ยไม่ขอมีส่วนร่วมด้วยแล้ว
เฮ้ย มันติดหินพอดีเลย ถ้าไม่มีหินช่วยชีวิตไว้เนี่ย ไม่มีหินงอกหินย้อยอ่ะเขาน่าจะตายไปนานแล้วอ่ะ
หายังไม่ตายเหรอ
ยัง เอากระจกกั้นก่อน
ไหวป่ะอ้อมต้องการความช่วยเหลือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่เคน มันติดหินงอกหินย้อยแล้วอ่ะ ลองใช้ trident ดูเนาะ เฮ้ยพี่เคนมันกด เฮ้ยมันสู้มันสู้มันกดอย่าเลย
อุ้ยระวังแล้วมันตีสองทีตายเลยตัวนี้
ไอ้ นายอย่าไปใกล้ลาวาดิเดี๋ยวนายก็ตายแล้วก่อนหรอก เฮ้ยนายจริงก็เข้ามาดิเราไม่โดนละซี่กระโดดสูงไม่ได้ละซี่อันเดอร์เดอติดหิน เอ้าทำไมตายเร็วจุง
อ่ะตายแล้วเหรอ
ทำไมเลือดมันน้อยจังเลยอ่ะ
เย้ชโย
โอเคพี่เคนมันไม่ drop อะไรนะ
นี่เรารอดตายแล้ว
ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัว Warden น่ะมันจะมา หนึ่งจุดสิบแปด หรือว่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหนั่นกำแพงกระจกอะไรขี้โกงอ่ะ
เขาเคยเห็นว่ามันจะมาใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นมันมา ไม่รู้ว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่าเนาะ
หานี่ไงสาหร่ายทะเลจริงด้วย
โหพี่เคน เฮ้ย ลองเก็บดูเปล่า
เดี๋ยวต้องเก็บดี
เอ้ย เราต้องลองเก็บดู เอาเก็บไปไว้ที่บ้านกันแป๊บนึงนะ
โอ้มันยึกยืยยึกยืยดีจังเลยอ่ะ
ของเต็มตัว ขอตอกเลยนะ โอ้ยดูเสียงมันดิ เสียงมันดังยุบยับยุบยับมาอ๋อมันเป็นสกูเซนเซอร์ สกูเซนเซอร์อ่าพวกนี้เนี่ยแบบว่าเขาน่าจะไปทำเป็นเซนเซอร์กันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ มันเป็นแค่ mod ใช่ปะ เราก็ไปตกแต่งบ้านกันแล้วกันนะ
เอาไปประดับบ้านสวยๆเนาะ
มันก็สวยแบบแปลกๆดีไง แบบว่าสวยแบบถ้ำมืดอะอยู่แบบ dark dark อะไรอย่างเงี้ย สวยแบบ dark dark อะไรประมาณเนี้ย
เหมาะกับอ้อมสาย dark
เอ้ยเขาไม่ได้ใส่ dark ใส่ dark chocolate ปะ อร่อยนะ
<laughs> นี่นี่ดูดินี่มีบล็อกอะไรก็ไม่รู้สวยเชียว
เอ้ยเก็บกลับไปพี่เคน เอาไปตกแต่ง
น่าไปทำเป็นพื้นบ้านเนาะ
เอ้ยมันจะเดินไหวเหรอ มันจะดังยุบยับยุบยับนะเวลาเดินอะ
โอ้ยรู้เลยเวลาโจรมา
เสียงมันจะดังเหมือนแบบว่าเราเหยียบแบบเหยียบอะไรเหยียบกระดาษเหยียบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยตัวเมื่อกี้มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าอาวุธเรามันก็แรงพอสมควรไง
โอ้ยแค่นี้สิวๆมาเป็นครั้งกองทัพยังไหว
เอามันอีกอย่างนึงมันก็ติดหินงอกหินย้อยเนี่ย ไปแล้วพี่เคนแถวนี้ลาวาเยอะต้องระวังหน่อยนึง
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
โอเคค่ะ เราขึ้นมาข้างบนกันแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันก่อนเนาะแบบว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันเนี้ย
โอ้ยดูดิวันนี้ได้ของเต็มเลยนะเนี่ยอุ้ยลัคกี
วันนี้ก็ไปกันมาหลาย้ที่เนี่ย ทั้งบนบกใต้ถ้ำแล้วก็ทั้งทะเลทั้งน้ำ
ใช้บุญหมดแล้วนะวันช่วงเนี้ย <laughs> อย่าเปิดกาชายนะอ้อมเกลือนะ
ใจแต้มบุญเหมือนเราใช่ปะเฮ้ยอย่าบอกว่าเกลือดิ มันก็ได้ของกันนะเนี่ย ไม่ถึงกับว่าเกลือนะ
โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> มันหยุกหยุยหยุกหยุยอ่ะ
เซนเซอร์เซนเซอร์ ขอเซนเซอร์หน่อย
น่ากลัวอ้อมยีเหมือนหนวดปลาหมึกเลย
เอ้ยมันก็เคลื่อนไหวได้ดีนะเหมาะสำหรับเป็นบล็อกตกแต่งไปก่อนเนาะ
โอ้ยหน้าไปใส่ตู้ปลาสุดๆเลย
เอาละค่ะ แล้วก็เอาชีวิตรอดในโลกแห่งใหม่ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ mod น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Minecraft ต่อไปนี้นะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย